ณ บ้านหนองฮียุ่ม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า
เออวันนี้
วันนี้มีอะไรเนี่ย
อ๋อวันนี้ทางจังหวัดอ่ะเขาส่งจดหมายมาบอกว่าให้เราอ่ะส่งเสริมหมู่บ้านเราอ่ะส่งเสริมเกี่ยวกับหลักเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อเศรษฐกิจพอเพียงมันคืออะไรอะจ๊ะ
คืออะไรอะจ๊ะ
ทำอะไร
อาใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆเดี๋ยวกำนันอธิบายให้ฟังหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็คือการพอกินพออยู่พอใช้
อะ
พอกินพออยู่คือใช้คือมีอะไรก็กินอย่างนั้นใช้อย่างนั้นถ้าใครมีทุ่งนาป่าเขารกร้างก็ทำให้พลิกดินให้เป็นเงิน เงินนี่คือเอามาใช้สอยในบ้านอย่างพออยู่พอกินและสุจริตเป็นที่หนึ่งเดี๋ยววันนี้ จะมีเรื่องสมุนไพรมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะมีปราชญ์ผู้รู้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับสมุนไพรเดี๋ยวเรียกปราชญ์มาก่อนปราชญ์ปราชญ์ปราชญ์สมุนไพร
ปาด
ไหนอะปาด
ปาดคืออะไรอะ
เดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังว่าปราชญ์คืออะไร
อ๋อสวัสดีจ้าสวยอะ
ปราชญ์สมุนไพร
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายนะคะ มาให้ความรู้แล้วก็ส่งเสริมทุกคนนะคะ เกี่ยวกับการการพึ่งพาตนเอง โดยการใช้สมุนไพรในการดำรงชีวิตประจำวันนะคะ
ค่ะ
ขมิ้น สรรพคุณของขมิ้น ขมิ้นสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ ช่วยบรรเทาอาการของโรคเบาหวาน มีส่วนช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง ช่วยลดอาการของโรคเกาต์ ช่วยในการขับลม และยังช่วยรักษาโรคผิวหนังผดผื่นคันอีกด้วยค่ะ กล้วยน้ำว้า สรรพคุณของกล้วยน้ำว้า กล้วยดิบ เปลือกภายนอกสีเขียวเข้ม ช่วยแก้อาการโรคกระเพาะได้ดี กล้วยห่ามหรือกล้วยกึ่งดิบกึ่งสุก รสชาติไม่หวานจัด อาจติดรสฝาดเล็กน้อย กล้วยห่ามมีโพแทสเซียมสูง จึงมีผลดีกับผู้ที่มีอาการท้องเสีย และกล้วยสุกจะเป็นยาระบายอ่อนๆได้ค่ะ บัวบก สรรพคุณของบัวบก เป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยในการเสริมสร้างและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการต่อต้านการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย ช่วยบำรุงและรักษาสายตา ช่วยบำรุงประสาทและสมอง ช่วยทำให้ความจำดีขึ้น ช่วยเพิ่มความจำในผู้สูงอายุ และเชื่อว่าใบบัวบกมีส่วนในการช่วยเพิ่ม ไอ คิว ความฉลาด และความสามารถในการเรียนรู้ด้วยค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะ มีสรรพคุณมากมาย ใบจะมีรสเย็น ตำผสมกับสุรา พอกฝี ทั้งต้นจะมีรสเย็น ดองสุราดื่มจะช่วยขับน้ำคาวปลา รากจะมีรสขม รับประทานเพื่อถ่ายโรคหนองใน ยางในใบนะคะ ก็จะช่วยเป็นยาระบายได้ น้ำวุ้นจากใบ เมื่อนำมาล้างด้วยน้ำสะอาด ฝานบางๆ จะช่วยรักษาแผลสดภายนอก น้ำร้อนลวก ไฟไหม้ ทำให้แผลจางลง เนื้อวุ้นจะช่วยในการรักษาริดสีดวงทวารหนัก และเหง้าเมื่อนำมาต้มรับประทานจะช่วยแก้หนองในได้ค่ะ
ค่ะสมุนไพรที่รู้จักทั้งต้นนะคะ จะเห็นว่าสมุนไพรเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็มีสรรพคุณมากมาย จากนั้นน่ะดิฉันอยากให้ทุกคนอ่ะกลับไปปลูกสมุนไพรไว้ที่บ้านนะคะ เพื่อเป็นการการใช้สมุนไพรในบ้านเนี่ยจะเป็นการส่งเสริม การที่เราอ่ะดูแลตนเองนะคะ โดยการพึ่งพาตนเอง
จ้ะ
แล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในบ้าน ลดค่าใช้จ่ายในการที่คนเราจะไปหาหมอที่ไกลๆ แล้วก็เพื่อเป็นการตอบสนองของทางรัฐนะคะที่อยากให้ชุมชนในหมู่บ้านเนี้ยในชาวบ้านเนี้ยรู้จักการดำรงชีวิตโดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจแล้ว
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็มีเมล็ดสมุนไพรแล้วก็พวกเมล็ด ต้นกล้าอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อมาแจกชาวบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อแถวแล้วก็เชิญรับเมล็ดสมุนไพรหรือว่าต้นกล้าของสมุนไพรกันได้เลยนะคะ
ได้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 
ไปไหน
วันรุ่งขึ้น ณ บ้านของยายเย็น
อ้าวยายเย็นขุดดินทำไรนะ
อ๋อ ยายจะปลูกสมุนไพรที่นักปราชญ์เขาให้วันนั้นหน่อยอะลูก
อ๋อทำทำไมไม่ต้องทำหรอกเหนื่อยนอนอยู่บ้านสบายกว่าเนี่ยเปลืองเนื้อที่ด้วยเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ยายว่ามันต้องดีเลยลูก ราชการเขาเลยได้ให้มา ปลูกซะหน่อยเป็นไรไปดีกูนั่งเฉยๆอยู่บ้าน
อ๋อ เออนั้นแล้วแต่ยายเหอะฉันไปแหละ
เออโชคดีลูกโชคดี
อ่าอ่าอ่าจ้าจ้าจ้า
หนึ่งเดือนต่อมา
หนูเป็นไรลูก เป็นไร
ไอแม่เจ็บคอ
เดี๋ยวแม่ทำยายให้นะลูกใจเย็นนะ แม่แม่มาดูหลานหน่อยเร็ว มันอาใหญ่เลยเป็นไรก็ไม่รู้ ใจเย็นนะลูก แม่แม่มาดูหลานหน่อยเร็วมันอาใหญ่เลยเป็นไรก็ไม่รู้
อ้าวมันเป็นไรอ่ะลูก อีหนูเป็นไรลูกอีหนู
ยายไอเจ็บคอ พาไปหาหมอหน่อย ไม่ไหวแล้ว
ไม่ โอ้ยไม่ต้องไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลหรอกลูกเปลืองเงิน เอ็งไปเด็ดสมุนไพรหลังบ้านที่แก้ไอแก้เจ็บคอมาให้ลูกทีดู
อ๋อใช่ฟ้าทลายโจรใช่ไหมจ๊ะ
เออฟ้าทลายโจรนั่นแหละเอ็งเอาเอ็งเด็ดนะแล้วเอ็งก็เอาไปต้มน้ำนะ แล้วเอ็งก็ผสมน้ำผึ้งมาหน่อยนึงนะเอามาให้ลูกกินไปไป
จ้าจ้าจ้า
โอ้ใจเย็นลูกใจเย็น
รอแม่หน่อยนะลูก
โอ้ย
ฟ้าทะลายโจรนะคะ สรรพคุณของฟ้าทะลายโจรมีสี่ประการดังนี้ หนึ่ง แก้ไข้ทั่วๆไป เช่น ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัด สอง ระงับอาการอักเสบ พวกไอ เจ็บคอ คออักเสบ หลอดลมอักเสบ ขับเสมหะ สาม แก้อาการติดเชื้อ พวกที่ทำให้ปวดท้อง ท้องเสีย และ สี่ ยังเป็นยาขมเพื่อช่วยในการเจริญอาหารอีกด้วยค่ะ การต้มน้ำฟ้าทะลายโจร ส่วนผสมนะคะ ยอดฟ้าทะลายโจรสดสองยอด หรือใบอ่อนประมาณ ห้าถึงหก ใบ น้ำสะอาด หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม หรือ หนึ่ง แก้วชา วิธีทำ ต้มน้ำให้เดือด วางยอดฟ้าทะลายโจรลงในถ้วยชา หรือแก้วที่ใส่น้ำร้อนได้ เทน้ำเดือดลงไปในแก้ว ถ้าไม่จม ใช้ช้อนกดให้จมอยู่ในน้ำสักครู่ รอให้น้ำเย็นลงพอดื่มได้ ดื่มร้อนๆ จะมีสรรพคุณทางยา ช่วยบรรเทาอาการโรคภูมิแพ้ แก้ร้อนใน เจ็บคอ ตัวร้อน ปวดศีรษะ และช่วยในการเจริญอาหารเช่นกันค่ะ
ได้แล้วจ้ะแม่
เออเออเออขอบใจลูกเอาหลานกินหน่อยเร็ว
อะไรยายไม่เอาไม่กินสิไม่สวยเลยขมแน่เลย
โอ้ยหวานเป็นลมขมเป็นยาลูกทนทนกินหน่อยเอาจะได้หายเอาเร็วเร็วอย่าดื้อ
ไม่เอา ขมยาย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง เออเออดีมากลูกดีมาก
จะหายจริงเหรอ
หายเชื่อยายเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูกัน เออดีขึ้นไหม
กินอีกรอบกินอีกรอบ
ยาย
อ้าวว่าไงหลาน
ทีนี้แล้ว หายแล้วไอเมื่อวานหายแล้วยายยายยายนี่สุดยอดเลยวิเศษสุดๆเลยยาย
โอ้ ย ดีขึ้นแล้วใช่ไหมลูก
ดีขึ้นแล้วหายดีเลย
เออดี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 
ไม่ไอแล้วหายเจ็บคอด้วยอืม
เออยายบอกแล้วใช่ไหมว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา
เนาะ
เออไปไปดีดีมาช่วยยายจัดสวนหน่อยมา
ยายเย็นกำลังเดินกลับมาจากตลาด
อ้าวลูกไปไหน
อ๋อจะไปอนามัยจะไปเอายาที่หมอให้ลูกฉันลูกฉันไม่สบายไอเจ็บคอไม่รู้เป็นอะไร
โอ้ยไม่ต้องไปให้มันเปลืองเงินหรอกลูก
เอาไหมอะ
ที่บ้านยายนะหลังบ้านนะสมุนไพรเยอะแยะเลย
อ๋อ
เดี๋ยววันนั้นน่ะหลานไม่สบายไอเหมือนลูกเองนี่แหละมั้ง มันนะกินยาฟ้าทลายโจรเข้าไปหายเป็นปลิดทิ้งเดี๋ยวยายพาไปเด็ดที่หลังบ้านไปไป
ได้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 เดี๋ยวฉันไปให้ลูก
หลังจากนั้นคนในหมู่บ้านเมื่อเจ็บป่วยก็จะมาขอให้ยายเย็นช่วยดูอาการและรักษาอาการเจ็บป่วย
อยู่จ้ะลูกอยู่อยู่ทางนี้ลูก
โอ๊ยยายไปทำอะไรตรงนู้นนะ
โอ้ยมาเด็ดเพชรมาเด็ดพริกนิดหน่อยอะลูก
ยายหลานฉันน่ะปวดฟันนะยายยายมีสมุนไพรอะไรช่วยมันได้ไหม
อ๋อมีอยู่อย่างหนึ่งลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกผักคาดหัวแหวนมันมีรสเย็นเย็น ซ่าซ่ามันจะทำให้ชาเอาไปให้หลานเอ็งเคี้ยวนะลูกนะ มันจะลดอาการปวดฟันได้
อ๋อจ้ะ เคี้ยวเหรอยาย
เคี้ยวอย่างเดียวนะลูกห้ามกลืนนะ
จ้า
ได้ได้
ขอบใจมากนะยายนะ
เออไม่เป็นไรมีอะไรก็มาให้ยายช่วยได้ลูกไป
อ๋อจ้า
ไป
คาดหัวแหวน สรรพคุณของคาดหัวแหวน ราก แก้ปวดฟัน แก้ปวดศีรษะ แก้คัน เป็นยาระบาย ขับปัสสาวะ ต้น แก้พิษตานซาง แก้ไข้ แก้อาการเจ็บคอ ทั้งต้นจะมีรสเผ็ด ซ่าปาก ทำให้ลิ้นและเยื่อเมือกชา แก้ต่อมน้ำลายอักเสบ แก้ฝีในคอ แก้ไข้ สามารถช่วยแก้อาการท้องเดินได้ ใบ แก้อาการปวดฟัน แก้อาการปวดศีรษะ และมีฤทธิ์เป็นยาชา และดอกสามารถแก้อาการปวดฟัน แก้อาการปวดศีรษะได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ยายเย็นยายเย็นอยู่ไหมจ๊ะ
เฮ้ยอยู่จะลูกอยู่ทางนี้ ว่าไงลูกวันนี้เป็นอะไรล่ะ
ยายจ้าฉันกินข้าวไม่ค่อยลงเลยอะกุ้มใจจริงยายพอมีสมุนไพรอะไรแนะนำบ้างไหมจ๊ะ
เองไปกินแกงขี้เหล็กไปลูกไป ขี้เหล็กมันมีรสขมมันจะทำให้เองอยากอาหารมากขึ้นเองลองไปกินดูนะลูกนะ
ขอบใจมากนะจ๊ะยาย
ได้ได้ไม่เป็นไรมีอะไรมาถามยายได้ลูกเดี๋ยวยายไปทำ
จ้า
ต่อไปแล้วลูก
จ้า
ขี้เหล็ก ขี้เหล็กเป็นพืชผักสมุนไพรที่หาได้ง่ายตามท้องตลาด นอกจากจะนำมาเป็นอาหารไว้รับประทานแล้ว ในตำราการแพทย์แผนไทยยังได้พูดถึงประโยชน์ของต้นขี้เหล็กไว้หลาย ๆ ด้าน เช่น ใช้ในการ บรรเทาอาการท้องผูก ช่วยบำรุงโลหิต ช่วยบำรุงน้ำดี ช่วยทำให้เจริญอาหาร ขี้เหล็กยังมีฤทธิ์เป็นยานอนหลับอ่อน ๆ ทำให้นอนหลับสบาย เช่นกันค่ะ
ยายเย็นยายเย็นอยู่ไหม
โอ้ยอยู่จ้าอยู่จ้าทำไมรีบร้อนมาเชียวละลูกวันเนี้ย
ยายเย็นหลานฉันน่ะมันท้องเสียถ่ายมาหลายวันแล้วเดินจะไม่ไหวแล้วอะยายทำไงดีอะยาย
บ้านเองมีต้นฝรั่งไหมลูก
อ๋อมีจ้ะมีจ้ะ
เนี่ยเองไปเอาใบฝรั่งมาสักสิบสิบห้าใบนะลูกแล้วเอาไปโขกโขกโขกนะ
จ้ะ จ้ะ
พอมันแหลกๆหน่อยนะลูกลูกก็เอาไปต้มน้ำแกแก้วเดียวพอ พอทีนี้ใส่เกลือลงไปนิดนึง
จ้ะ
เออเอาให้มันกิน แล้วก็ดูอาการมันว่ามันจะดีขึ้นไหมแต่ใบฝรั่งเนี่ยมันจะช่วยลดอาการท้องเสียได้เองลองไปทำให้ลูกเองกินดูนะ
อ๋อ ได้ได้จ้ะยายขอบคุณมากนะยายนะ
ได้ได้ได้กลับบ้านเถอะลูกไป
งั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะนะยาย
เออเออเออ
ฝรั่ง สรรพคุณของฝรั่ง ฝรั่งจะมีสารแทนนินอยู่มาก สารนี้จะมีฤทธิ์ฝาด และช่วยในการยับยั้งการลุกลามของเชื้อโรค ช่วยในการสมานท้องและลำไส้ โดยการลดอาการอักเสบของกระเพาะลำไส้ และช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียน ช่วยลดอาการเกร็งตัวของลำไส้ ทำให้อาการปวดท้องบรรเทาลงค่ะ
ชื่อเสียงเรื่องการใช้สมุนไพรในการรักษาโรคของยายเย็น ได้เลื่องลือในหมู่บ้าน จนกระทั่งถึงงานประจำปีของหมู่บ้าน กำนันได้เรียกชาวบ้านมาประชุม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเออ ก็จะมาพูดถึงเรื่องระยะเวลาที่ผ่านมาที่ชาวบ้านทุกคนก็ได้นำเอาสมุนไพรมาใช้ในชีวิตประจำวันและได้นำความรู้ที่ได้มาเนี่ย โดยเฉพาะยายเย็นได้ช่วยเหลือมากคือได้ให้ความรู้แก่เราวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทาง นายอำเภอมาเราก็จะมามอบรางวัลให้ยกย่องให้ยายเย็นมาเป็นหมอสมุนไพรประจำหมู่บ้านเราก็ขอเชิญยายเย็นนะลุกขึ้นมา ให้กับชาวบ้านได้ฟังกันอ่า
ขอบใจหลานๆทุกคนนะจ๊ะที่ให้ฉันเป็นหมอสมุนไพรกับที่นี่นะฉันก็คิดว่าสมุนไพรเป็นเรื่องที่สำคัญมีมาตั้งแต่โบราณอยู่กับคู่คนไทยมานานแต่สมัยนี้เด็กรุ่นใหม่มันก็ลืมกันหมดแล้วเนาะว่าสมุนไพรมีประโยชน์อย่างไรฉันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคอยปลูกคอยช่วยกันให้มันมีต่อไปเนาะไม่อยากให้มันหายไป ยิ่งบ้านเราอยู่ทุรกันดารไกลจาก แดนเมืองโอ้ยจะไปหาหมอก็ยากไหนจะต้องหมดค่าใช้จ่ายอีกเยอะแยะฉันอยากให้ทุกคนเนี่ยปลูกเก็บไว้อย่างที่ฉันได้ทำเนาะฉันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเอาไปทำตามเป็นวัฒนธรรมเป็นภูมิปัญญาเก็บไว้ให้กับคนไทยลูกหลาน สืบทอดต่อไปเนาะฉันขอบใจมากนะที่ทุกคนยกย่องฉันให้เป็นหมอสมุนไพรฉันปลื้มปิติเหลือเกิน
ขอเชิญท่านนายอำเภอนะคะ มอบรางวัลให้กับยายเย็นด้วยนะคะ
ขอบคุณมากจ้ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ วันนี้ก็ ขอบใจ เอ่อชาวบ้านทุกๆคนและพร้อมกับนายอำเภอด้วยนะคะ ที่ว่าเสียสละเวลามาในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ